ติ้ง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 
โอ้น้ำเหรอเนี่ยโอ้อากาศแจ่มใสเนี่ยขอสูดน้ำสักแป๊บหนึ่ง มีแต่ขยะ ขยะเพียบเลย ขยะโคตรเยอะเลยอ่ะ ขอสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
B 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 B
ไอ้มึงบ้าหนุ่มโอฉันมา
B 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 B
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไอ้เฮาไอ้กล่อง ไม่ใช่ไอ้เฮา ไอ้ลิ้นชักไอ้ข้าวโพดอ่อนไม่ช่วยหน่อยขนมโอ้ฉันตกลงไปในน้ำอ่ะฉัน มันตกลงไปในน้ำแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
โฮโลโก
อ่ะในใส่หมวกที่ฉันเตรียมมาให้เลยเพื่อจะดำน้ำไปหากัน
ผมไม่ใส่หรอกครับเพราะผมไม่อมตะโอ้
อ้าวมันตายได้ไงเนี่ย
ผมขาดอาหารหายใจในนี้มันไม่มีอากาศหายใจ
อ่ะฉันให้ยา
โอ้ โอ้เกม
อ๋อ
เฮ้ยยาบ้า
ตุ๋ม
โอ้ ยาตกน้ำ
ไม่เป็นไรทำไม่ได้
โอเคครับดำน้ำกันเลยดีกว่าครับทำไม ไอ้ข้าวโพดอ่อนไม่ใส่หมวก
เออจริงก็เขาเป็นอมตะเขาจะใส่หมวกทำเพื่ออะไร
เออ
เออ ลงไปเลย
โอเคได้เลย ไปกันเลย โอ้ยจุ่ม
โอเคขอไปด้วยนะครับปิ้ว ตุ๋ม
สวยมากๆเลย
สวยตรงไหนอ่ะกองขยะเพียบ
โอ้ลืม โอ้งั้นผมไปเก็บเศษขยะก่อนนะครับ
โอเค
บูม
ฮิฮิเอ ว้าวต้องไปหาขนมโอ้ของไอ้กล่องแล้วเนี่ย
โอ้เจ็บ
เออขอโทษขอโทษ งาม ตัวเปลี่ยนสีแล้ว ลงไป ไปหาก่อนดีกว่าอยู่ไหนเนาะ อะไรอ่ะอ๋อเศษกล่องกระดาษ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ หาก่อนหาก่อน โอ้อะไรเนี่ย อู้ขยะนี่นะ อู้ขยะทิ้งดีกว่า ไม่ต้องการขยะ โอ้โหโค้กใครเนี่ยมันในเลยโค้ก โอ้โค้กโคตรอร่อย มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้เศษลังกระดาษ อยู่ไหนเนาะ โอ้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ my god
no ไม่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 จะไม่เอาไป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  สบายนอนอาบแดดรอ
นี่กลายเป็นศพเลยฉันนี่
โอ้ อะไรอ่ะ มันอยู่ไหนมันก็ต้องอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่เปล่าอยู่นี่หรือเปล่า หรือเปล่าในคนสิ ไม่เจอ ไม่เจอเลย ไม่เจอ มันไม่เจอ หรือว่ากล่องทับ
ถ้าใครคิดว่าไอ้กล่องเนี่ยสามารถเอากล่องออกเพื่อไปเอาขนมโอได้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถึงไอ้กล่องจะเอาขนมโอออกมาได้
กล่องนี่มันเป็นตู้ มันเปิดไม่ได้งั้นต้องใช้พลังเอื้อมสุดท้าย
4 ทุ่มจะครึ่งแล้ว
แค่พลังอันมหาศาล โอ้โห โอ้มานี่ เย้ได้หนุ่มโอแล้วเย้กลับดีกว่าเย้
เห็นไอ้กล่องไหม ไม่นี่ฉันชอบโค้กด้วย น้ำโค้กหรือปืนเนี่ยตั้งแต่คลิปช็อตแล้ว ไม่น่าหยิบมันเลยทิ้งดีกว่า
โอ้โหลายมาแล้วว้าว อ้าวไอลิ้นชักเป็นไรอ่ะ
ก็มันกินโค้กเมื่อกี้แล้วมันสลบไปเลย
โอ้จำได้โค้กนั่นมันคือฆ่าฉันมาก่อนละ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็ระเบิดใส่ฉันด้วย
เออ เลยข้าวโพดอ่อนนะ
สงสัยมันคงเก็บขยะแถวนี้แหละ
เก็บขยะแบบดิจิตอล Happy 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 ดิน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  happy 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 ดิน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  happy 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 happy
โอ้ โอ้ ขยะเพียบเลย
เดี๋ยวผมขอไปเก็บแป๊บนึงนะ ขยะมันเยอะเกินไป ขยะขึ้นฝั่งมาหมดแล้ว เออ ข้าวโพดอ่อนมันบ้า
เดี๋ยวใครบ้ามันบ้า
เออขอโทษขอโทษผมไม่ได้บ้า ผมไม่ได้บ้าผมบ้า
โอเค แงหัวฉันหายไปไหน
เออ มันแตกหัวนายไปนู่นแล้ว
ฮะ กลับมาแล้วเหรอ
โอ้ผมกลับมาแล้ว ดีดีผมมีสิ่งของที่น่าสนใจมากๆดูซะ โอ้นี่ผมอยู่ที่ไหน โอ้นี่ผมขึ้นฝั่งมาแล้วเหรอ หลังจากจมน้ำมา 20 ล้านปี
งาม
โอ้ เรื่องอยู่เลย โอ้ งั้นเอาไปโชว์พิพิธภัณฑ์ดีกว่า ลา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  มันแน่ฉันจะเอาเรือให้นายแล้วกันนะ เอาไปโชว์พิพิธภัณฑ์ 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 เอาไปโชว์พิพิธภัณฑ์